สำนวนสุภาษิตไทย ได้ทีขี่แพะไล่ มีความหมายว่า ซ้ำเติมเมื่อผู้อื่นเพลี่ยงพล้ำลง การตอกย้ำซ้ำเติมเมื่อผู้อื่นผิดพลาด เยาะเย้ยผู้อื่น เป็นการกระทำที่ไม่ดี ไม่สมควรจะทำเป็นอย่างยิ่ง สำนวนไทยได้ทีขี่แพะไล่ โบราณท่านใช้เปรียบเทียบ เปรียบเปรย กับคนที่ชอบซ้ำเติมผู้อื่น เมื่อผู้อื่นกระทำบางอย่างผิดพลาดลงไป เช่นการทำงานที่เพลี่ยงพล้ำ หรือการตัดสินใจบางอย่างที่ผิดพลาด เมื่อผิดพลาดลงไปแล้ว ด้วยวัตถุประสงค์จะทำให้ผู้นั้นถูกมองว่าดูแย่ หรือด้อยค่าลง ทำให้ตัวเองดูดีขึ้น ในความจริงในสำนวน ได้ทีขี่แพะไล่นี้ สามารถใช้ได้ทั้งแบบจริงจัง และหยอกล้อกันเล่น ยกตัวอย่างแบบหยอกล้อกันเล่นในกลุ่มเพื่อนฝูง เช่น นายเล่นบอลไม่เก่งเลยว่ะเพื่อน สู้เราไม่ได้เก่งกว่านายตั้งเยอะ แบบนี้ไม่มีการโกรธกัน เพื่อนเพื่อนในกลุ่มหยอกล้อกันเล่นๆ เมื่อสมศรีเรียนไม่จบ เพราะติดเที่ยว ออยจึงพูดว่า เราบอกเธอแล้วไม่เชื่อ ว่าอย่าเที่ยว เป็นไงล่ะ เรียนไม่จบ น่าอายจริงๆ แบบนี้เป็นการซ้ำเติมจริงจัง ตามสำนวน ได้ทีขี่แพะไล่